สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชัน Goog Note แอปพลิเคชันที่จะทำให้คุณจดโน้ตได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ
เมื่อเรากดเข้าในแอปพลิเคชันให้เรากดคำว่าใหม่ และกดคำว่าสมุดโน้ตค่ะ
เมื่อกดเข้ามาแล้วจะเจอกระดาษให้เลือกมากมาย และมีให้เลือกหน้าปกน่ารักหลากหลายแบบเลยค่ะ
เมื่อเลือกหน้าปกและกระดาษเรียบร้อยแล้ว ให้ตั้งชื่อสมุดโน้ตของเรา หลังจากนั้นก็กดสร้างค่ะ เมื่อเข้ามาหน้าแรกจะเจอหน้ากระดาษแบบนี้ค่ะ สัญลักษณ์มุมบนซ้ายมือจะแสดงถึงหน้ากระดาษทั้งหมดในไฟล์นี้ค่ะ
สัญลักษณ์ต่อไปเป็นปากกาลูกลื่นค่ะ ปากกามี 3 แบบ มีปากกาหมึกซึม ปากกาลูกลื่น ปากกาแปรง สามารถเปลี่ยนสีและขนาดของปากกาได้ค่ะ ต่อไปเป็นดินสอมาตรฐาน สามารถเปลี่ยนสีและเปลี่ยนขนาดดินสอได้ค่ะ สัญลักษณ์ต่อไปยางลบ ยางลบลบบริเวณที่ไม่ต้องการ สามารถเลือกได้ว่าลบตรงไหนบ้าง สามารถเปลี่ยนขนาดยางลบได้ค่ะ
ปากกาไฮไลท์หรือปากกาเน้นข้อความใช้เน้นบริเวณที่สำคัญ สามารถเปลี่ยนขนาดและสีของไฮไลท์ได้ค่ะ
เทป เทปใช้สำหรับตกแต่ง สามารถเปลี่ยนขนาดและสีของเทปได้ค่ะ สัญลักษณ์ต่อไป เครื่องมือวาดรูปร่าง รูปทรงต่างๆ เช่น สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลม เป็นต้นค่ะ เครื่องมือเชือกบ่วง เครื่องมือเลือกเฉพาะบริเวณที่ต้องการวงล้อมรอบบริเวณที่ต้องการเคลื่อนย้ายค่ะ สติกเกอร์ สติกเกอร์ขนาดเล็กมีไว้ตกแต่งผลงานค่ะ
สัญลักษณ์นี้เอาไว้เพิ่มข้อความที่สนใจในหัวข้อที่ต้องการ เช่น การเรียน ชีวิต เป็นต้นค่ะ สัญลักษณ์ต่อไป เพิ่มรูปภาพ สามารถเพิ่มรูปภาพจากอัลบั้มได้ค่ะ สัญลักษณ์ต่อไป ค้นหาคำ เอาไว้ค้นหาคำต่างๆ สัญลักษณ์ต่อไป ไม้บรรทัด สามารถวัดและหมุนได้ 360 องศาค่ะ สัญลักษณ์ต่อไป เลเซอร์ ใช้สำหรับชี้ตัวอักษรเวลานำเสนองานค่ะ สัญลักษณ์ต่อไป บันทึกเสียง เอาไว้บันทึกเสียงคำบรรยายค่ะ
วิดีโอต่อไปนี้จะเป็นวิดีโอตัวอย่างการจดบันทึกในแอปพลิเคชัน Goog Note ค่ะ เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ ต่อไปคือประโยชน์ของแอปพลิเคชัน Goog Note ค่ะ ตอนนี้สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Google Play ค่ะ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ